วินาทีแห่งการเผชิญหน้าที่โลกต้องตะลึง เมื่อเสียงปืนใหญ่ที่แผดคำรามตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา เป็นเพียงม่านบังตาที่ใช้ปกปิดความลับอันดำมืด แต่ความจริงที่น่าสะพรึงกลัวกว่ากำลังถูกขุดรากถอนโคนขึ้นมาจากใต้ผืนดิน หน่วยทหารพรานจู่โจมของไทย ปฏิบัติการสายฟ้าแลบ บุกทะลวงเข้ายึดอาคารคาสิโนที่เป็นเพียงฉากหน้า แต่สิ่งที่อยู่เบื้องล่างกลับทำให้หน่วยปฏิบัติการต้องหยุดหายใจ เมื่อพวกเขาได้พบกับห้องลับใต้ดินมหาเศรษฐีของผู้นำระดับสูงกัมพูชา สิ่งที่ปรากฏต่อสายตาไม่ใช่แค่คลังอาวุธสงคราม แต่คือขุมทรัพย์ทองคำแท่งบริสุทธิ์และทรัพย์สินมหาศาลที่ถูกซุกซ่อนไว้หนีภัยสงคราม รวมมูลค่ากว่า 1,000 ล้านบาท นี่คือหมัดเด็ดทางยุทธศาสตร์ที่ทหารไทยใช้กระชากหน้ากากความคอร์รัปชันท่ามกลางหยดเลือดและคราบน้ำตาของทหารชั้นผู้น้อยที่ต้องสู้รบอย่างโดดเดี่ยว ขุมทรัพย์เลือดยุคฮุนมาเน่นี้จะเปลี่ยนโฉมหน้าสงคราม และสั่นคลอนเสถียรภาพพนมเปญอย่างไร เตรียมพบกับคำตอบที่เจาะลึกที่สุดในวินาทีนี้
บรรยากาศบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาในเวลานี้ เต็มไปด้วยความตึงเครียดที่พุ่งทะยานถึงขีดสุด เสียงปืนใหญ่ที่แผดคำรามอย่างต่อเนื่อง ไม่ได้เป็นเพียงการปะทะตามปกติอีกต่อไป ข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองระบุถึงความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ ภายในอาคารขนาดใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่ฝั่งตรงข้าม ซึ่งถูกใช้เป็นคาสิโนบังหน้าเพื่อตบตาชาวโลก ภารกิจลับสุดยอดจึงถูกถ่ายทอดไปยังหน่วยทหารพรานจู่โจมของไทย ให้บุกเข้ายึดจุดยุทธศาสตร์สำคัญนี้ เพื่อดับเครื่องจักรสงครามที่คอยบงการการยิงจรวด BM-21 เข้าใส่แผ่นดินไทยอย่างบ้าคลั่ง กองทัพไทยใช้ยุทธวิธีรุกคืบอย่างเป็นระบบ ทหารพรานชุดดำเลาะผ่านผืนป่าทึบ ภายใต้การคุ้มกันของปืนใหญ่หนัก และอากาศยานไร้คนขับ ที่คอยเฝ้าจับตามองทุกฝีก้าวของข้าศึก การปะทะเกิดขึ้นอย่างดุเดือด เมื่อฝ่ายตรงข้ามพยายามวางกำลังป้องกันอย่างหนาแน่น เพื่อปกป้องความลับบางอย่างที่พวกเขาหวงแหนยิ่งกว่าชีวิต แต่ด้วยความเชี่ยวชาญและการประสานงานที่เหนือชั้น ทหารพรานไทยสามารถฝ่าด่านนรกเข้าไปจนถึงตัวอาคารคาสิโนได้สำเร็จ ทันทีที่เสียงปืนสงบลง ภายหลังการเข้าควบคุมพื้นที่ ความผิดปกติแรกที่หน่วยจู่โจมสัมผัสได้ คือโครงสร้างอาคารที่แข็งแกร่ง เกินกว่าจะเป็นเพียงสถานบันเทิงทั่วไป ภายใต้ผนังคอนกรีตหนาหลายเมตร และประตูเหล็กกล้าที่ถูกออกแบบมาประหนึ่งป้อมปราการที่ไม่มีวันแตก ทหารพรานได้พบกับทางลงลับที่ทอยาวลงสู่ความมืดมิดเบื้องล่าง แสงจากไฟฉายส่องให้เห็นบันไดที่นำไปสู่ห้องลับขนาดมหึมา ที่ถูกสร้างขึ้นอย่างวิจิตรบรรจงและแน่นหนา ภายใต้คำสั่งโดยตรงของผู้นำระดับสูงในพนมเปญ บรรยากาศภายในเย็นเยือกและเต็มไปด้วยความลึกลับ ราวกับว่าที่แห่งนี้คือเซฟเฮาส์สุดท้ายของผู้มีอำนาจ และเมื่อประตูเหล็กชั้นในสุดถูกเปิดออก สิ่งที่ปรากฏต่อสายตาของเหล่าวีรบุรุษชุดดำของไทย ไม่ใช่เพียงแค่คลังกระสุนหรือแผนที่การรบอย่างที่คาดการไว้ แต่เป็นบางสิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนกระแสของสงครามครั้งนี้ไปตลอดกาล เมื่อบานประตูเหล็กกล้าชั้นในสุดถูกเปิดออก กลิ่นอับของห้องใต้ดินที่ปิดตายมานานก็ปะทะเข้ากับใบหน้าของหน่วยปฏิบัติการ แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจของทหารพรานไทยต้องเต้นรัว คือแสงสะท้อนระยิบระยับที่ส่องสว่างวาบขึ้นมาเมื่อต้องแสงไฟฉาย ภาพที่ปรากฏเบื้องหน้าคือหีบเหล็กหนาทึบหลายสิบใบที่วางเรียงรายกันอย่างเป็นระเบียบ ภายในบรรจุไปด้วยทองคำแท่งบริสุทธิ์จำนวนมหาศาล น้ำหนักรวมหลายร้อยกิโลกรัมที่ถูกประทับตราสัญลักษณ์ลึกลับ การค้นพบขุมทรัพย์มูลค่ากว่า 1,000 ล้านบาทในฐานบัญชาการรบเช่นนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือหลักฐานชิ้นเอกที่ยืนยันว่า ผู้นำระดับสูงของกัมพูชาได้แอบลำเลียงทรัพย์สินของชาติมาซุกซ่อนไว้ใกล้แนวชายแดน เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการหลบหนี หากสถานการณ์การเมืองในพนมเปญเกิดการพลิกผัน ขุมทรัพย์เลือดยุคฮุนมาเนตเหล่านี้ สะท้อนให้เห็นถึงความเน่าเฟะที่ซ่อนอยู่ภายใต้ภาพลักษณ์ของนักปฏิรูปสมัยใหม่ ในขณะที่ประชาชนชาวกัมพูชาส่วนใหญ่ ต้องจมอยู่กับความยากจนข้นแค้น และหนี้สินภาคครัวเรือนที่พุ่งสูงขึ้น แต่เหล่าอภิสิทธิชนกลับเสวยสุขอยู่บนกองทองที่ยักยอกมาจากโครงการพัฒนาประเทศ ข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองชี้ชัดว่า ทองคำเหล่านี้คือ ทุนสำรองสงครามที่เตรียมไว้สำหรับจ้างวานนักรบรับจ้าง และจัดซื้ออาวุธในตลาดมืด เพื่อรักษาอำนาจของตนเอง การที่ทหารพรานไทยสามารถยึดห้องลับแห่งนี้ได้ จึงเปรียบเสมือนการตัดท่อน้ำเลี้ยงครั้งสำคัญ ที่ทำให้เครือข่ายอำนาจเก่าต้องตกอยู่ในสภาวะง่อยเปลี้ยเสียขา ความแตกต่างอย่างสุดขั้วระหว่างทองคำพันล้านในห้องลับ กับชีวิตที่แร้นแค้นของทหารชั้นผู้น้อยในสนามรบกำลังกลายเป็นเชื้อไพลที่โหมกระพือวิกฤตศรัทธาภายในกองทัพกัมพูชาอย่างรุนแรง มีรายงานว่าทหารกัมพูชาบางส่วนที่ทราบข่าวเริ่มรู้สึกหมดหวัง และตั้งคำถามว่าพวกเขาจะสละชีพไปเพื่ออะไร ในเมื่อสิ่งที่พวกเขาปกป้องอยู่ไม่ใช่ผืนแผ่นดิน แต่คือความมั่งคั่งส่วนบุคคลของผู้นำที่ใช้พวกเขาเป็นโล่มนุษย์ ข้อมูลบัญชีลับและเอกสารการโอนเงินที่ยึดได้พร้อมกับทองคำเหล่านี้กำลังถูกส่งต่อไปยังหน่วยงานสากล เพื่อกระชากหน้ากากเครือข่ายคอร์รัปชันข้ามชาติ ที่ฮุนมาเนตพยายามปกปิดมาโดยตลอด ชัยชนะในสมรภูมิใต้ดินครั้งนี้ จึงไม่ได้เป็นเพียงการยึดทรัพย์สินมหาศาล แต่คือการถือไพ่ใบสำคัญ ที่ทำให้ไทยได้เปรียบทั้งในเชิงข้อมูลข่าวสาร และอำนาจการต่อรองบนเวทีโลกอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ทุกตารางนิ้วของห้องลับแห่งนี้ไม่ได้บรรจุแค่ทองคำแต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเปิดโปงความจริง ที่จะสั่นคลอนรากฐานอำนาจในพนมเปญให้พังทลายลงจากภายใน และนำไปสู่การเปิดเผยเครือข่ายเศรษฐกิจสีเทา ที่เชื่อมโยงลึกเข้าไปถึงใจกลางการบริหารราชการแผ่นดินของกัมพูชา การเปิดโปงขุมทรัพย์พันล้านในครั้งนี้ ไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่ความตื่นเต้นของมูลค่าทองคำที่พบ แต่คือการกระชากหน้ากากเครือข่ายเศรษฐกิจสีเทา ที่ฝังรากลึกอยู่เบื้องหลังความขัดแย้งชายแดนอย่างเป็นระบบ ข้อมูลเชิงลึกจากหน่วยข่าวกรองระบุว่า ทองคำแท่งและทรัพย์สินมหาศาลเหล่านี้ ถูกทยอยลำเลียงมาจากคลังสำรองส่วนกลาง และรายได้จากการสัมปทานทรัพยากรธรรมชาติ ที่บริหารจัดการโดยเครือข่ายใกล้ชิดของตระกูลผู้นำในพนมเปญ การใช้คาสิโนเป็นฉากบังหน้า เพื่ออำพรางการฟอกเงินและการเคลื่อนย้ายความมั่งคั่งส่วนบุคคลออกนอกประเทศ คือแผนการสำรองที่แยบยลและเยือกเย็น เพื่อเป็นหลักประกันความมั่นคงให้กับกลุ่มอภิสิทธิชน ในยามที่สถานการณ์การเมืองภายในกัมพูชาเริ่มไม่มีความแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้น ภายในห้องลับใต้ดินแห่งนี้ หน่วยทหารพรานไทยยังได้พบกับเอกสารลับ ที่ระบุรายชื่อนายทหารระดับสูงของกัมพูชาจำนวนมาก ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรับผลประโยชน์โดยตรงจากธุรกิจคาสิโน และการค้าของเถื่อนข้ามชาติ ข้อมูลเหล่านี้เปรียบเสมือนระเบิดเวลาที่กำลังทำลายโครงสร้างอำนาจของรัฐบาลพนมเปญจากภายใน เพราะในขณะที่ทหารชั้นผู้น้อยต้องสละชีพในสนามรบด้วยเบี้ยเลี้ยงอันน้อยนิด และต้องเผชิญกับความยากลำบาก แต่เหล่าผู้บังคับบัญชาที่สั่งการกลับเสวยสุขอยู่บนกองทองที่ซุกซ่อนไว้ใต้ดินอย่างสุขสบาย ความแตกต่างที่น่ารังเกียจนี้ได้ส่งผลกระทบต่อขวัญและกำลังใจของกองทัพกัมพูชาอย่างรุนแรง จนเริ่มมีรายงานการละทิ้งหน้าที่ของทหารพรานกัมพูชาบางส่วน ที่เริ่มมองเห็นความจริงว่า พวกเขาไม่ได้สู้เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ แต่กำลังสู้เพื่อรักษาทรัพย์สมบัติส่วนตนของคนเพียงไม่กี่กลุ่มเท่านั้น นอกจากทองคำแล้ว ห้องลับแห่งนี้ยังเป็นศูนย์กลางการส่งกำลังบำรุงลับที่สำคัญ โดยภายในติดตั้งระบบสื่อสารผ่านดาวเทียม ที่เชื่อมโยงสัญญาณตรงไปยังทำเนียบรัฐบาลในพนมเปญ การที่กองทัพไทยสามารถเข้าถึงศูนย์บัญชาการนี้ได้ จึงเท่ากับเป็นการเจาะลึกเข้าไปถึงหัวใจของการสั่งการยุทธวิธีทั้งหมด นี่คือความล้มเหลวทางความมั่นคงที่น่าอดสูที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ของกัมพูชา ซึ่งทำให้ผู้นำอย่างฮุนมาเนตตกอยู่ในสภาวะที่ยากลำบากอย่างยิ่ง เพราะหากเขาเลือกที่จะเจรจาหยุดยิงเพื่อชิงทองคำคืน เขาจะต้องตอบคำถามมวลชนเรื่องที่มาของขุมทรัพย์มหาศาลเหล่านี้ แต่หากเลือกที่จะเดินหน้าสู้รบต่อไป เขาก็เสี่ยงที่จะสูญเสียอำนาจและทรัพยากรทั้งหมดไป ในกองเพลิงแห่งสงครามที่ตนเองเป็นผู้จุดชนวนขึ้นมา
ความลับที่เคยถูกฝังไว้อย่างแน่นหนา บัดนี้ได้กลายเป็นดาบสองคมที่กลับมาทิ่มแทงระบอบการปกครองในพนมเปญเอง และชัยชนะในเชิงข่าวกรองของไทยในครั้งนี้กำลังนำไปสู่การเปิดเผยข้อมูลเชิงลึกที่สำคัญยิ่งกว่าเดิม ซึ่งจะเปลี่ยนดุลอำนาจและการเผชิญหน้าในสมรภูมิชายแดน ให้เข้าสู่จุดที่ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถตั้งตัวได้ทัน
ในขณะที่ความจริงเรื่องขุมทรัพย์ทองคำกำลังสั่นคลอนความมั่นคงภายในกรุงพนมเปญ ในมิติทางการทหาร กองทัพไทยยังได้ถือครองกุญแจสำคัญที่จะปิดฉากยุทธวิธีสงครามกองโจรของกัมพูชาอย่างถาวร จากการตรวจสอบพื้นที่เชิงลึกเพิ่มเติมภายในห้องลับ ทหารพรานไทยได้ค้นพบแผนผังเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินที่ซับซ้อน ซึ่งเชื่อมโยงไปยังฐานที่มั่นลับและจุดยุทธศาสตร์ต่างๆ ตลอดแนวชายแดน ระบบอุโมงค์นี้เองที่เป็นหัวใจหลักในการส่งกำลังพลและอาวุธ โดยที่เรดาร์ตรวจจับไม่ได้ ซึ่งฝ่ายตรงข้ามเคยใช้ในการลอบโจมตีแบบสายฟ้าแลบต่อไทยหลายครั้ง แต่บัดนี้ข้อมูลพิกัดและแผนผังทั้งหมดตกอยู่ในมือของกองทัพไทยทำให้สามารถใช้อากาศยานไร้คนขับ และอาวุธนำวิถีในการกวาดล้างฐานที่มั่นลับเหล่านั้นได้อย่างแม่นยำ100%การเข้ายึดระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมทางการทหารที่ผิดกฎหมายภายในห้องลับ ยังเปิดโอกาสให้ฝ่ายไทยสามารถเจาะระบบ และเข้าถึงข้อมูลการสั่งการ ยุทธวิธี และแผนการรบล่วงหน้าของพนมเปญได้เกือบทั้งหมด สิ่งนี้ทำให้กองกำลังกัมพูชาตกอยู่ในสภาวะอัมพาตทางการทหาร เพราะทุกการเคลื่อนไหวถูกตรวจจับและสกัดกั้นได้ทันที แม้กองกำลังพิทักษ์ชายแดนของกัมพูชาจะพยายามตีโต้เพื่อชิงพื้นที่และหลักฐานคืน แต่อำนาจการยิงที่เหนือกว่าของไทย ทั้งจากปืนใหญ่หนักและเทคโนโลยีสอดแนมทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถเข้าใกล้ห้องลับนี้ได้เลย ในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ การยึดห้องลับแห่งนี้ถือเป็นหมัดเด็ดที่ทำให้ประเทศไทยได้เปรียบอย่างมหาศาลบนเวทีโลก ข้อมูลบัญชีลับและเอกสารหลักฐานการฟอกเงินมหาศาลที่ถูกยึดได้กำลังกลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่ไทยใช้ในการกดดันกัมพูชาในระดับนานาชาติ ความพ่ายแพ้ครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของพื้นที่หรือกำลังรบ แต่เป็นความพ่ายแพ้ทางจริยธรรมที่ฮุนมาเนตพยายามปกปิดมาโดยตลอด การที่ไทยเข้าถึงความลับระดับสูงเช่นนี้ได้ แสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถทางการข่าวกรองที่เหนือชั้นกว่า ซึ่งจะกลายเป็นโซ่ตรวนที่มัดตัวผู้นำกัมพูชาไว้กับความฉ้อฉลของตนเองอย่างดิ้นไม่หลุด ความล้มเหลวทางความมั่นคงครั้งยิ่งใหญ่นี้ ยังส่งผลให้นายทหารระดับสูงในพนมเปญเริ่มหวาดระแวงและดิ้นรนหาทางรอด เพราะเกรงว่าข้อมูลที่ไทยยึดได้จะถูกส่งต่อไปยังองค์กรตรวจสอบสากล สถานการณ์ในสมรภูมิชายแดนจึงเปลี่ยนโฉมหน้าไปอย่างสิ้นเชิง จากการรบพุ่งด้วยอาวุธ กลายเป็นการต่อสู้ด้วยข้อมูลความจริง ที่พร้อมจะถอนรากถอนโคนระบอบการปกครองเดิมให้พังทลายลงในพริบตา
บทสรุปของมหากาพย์การชิงไหวชิงพริบบนรอยต่อชายแดนไทยกัมพูชาในครั้งนี้ จบลงด้วยชัยชนะอย่างเบ็ดเสร็จของกองทัพไทย ทั้งในมิติทางการทหารและการข่าวกรอง ห้องลับใต้ดินที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่นคง และขุมทรัพย์ของระบอบการปกครองพนมเปญ บัดนี้ได้กลายเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความล้มเหลว ที่ทั่วโลกต่างประจักษ์ชัด เมื่อทองคำแท่งพันล้านบาท และทรัพย์สินมหาศาลถูกลำเลียงออกจากพื้นที่ ภายใต้การคุ้มกันอย่างแน่นหนา เพื่อเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบระดับสากล มันไม่ใช่เพียงการยึดทรัพย์สิน แต่เป็นการดึงเอาหัวใจสำคัญของกลไกการคอร์รัปชันข้ามชาติออกมาวางไว้กลางแสงแดด ส่งผลให้รัฐบาลของฮุนมาเนตตกอยู่ในสภาวะสูญเสียอำนาจต่อรองในทุกมิติของการเจรจาระหว่างประเทศ ในทางยุทธศาสตร์ การปฏิบัติการของทหารพรานไทยในครั้งนี้ ได้สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับการป้องกันประเทศเชิงรุก ข้อมูลแผนผังอุโมงค์และรหัสลับสื่อสารที่ยึดมาได้ ถูกนำมาวิเคราะห์เพื่อปิดจุดอ่อนตามแนวชายแดนอย่างถาวร ป้องปราการใต้ดินที่กัมพูชาใช้เวลาสร้างมานานหลายทศวรรษถูกทำลายลงจนหมดสิ้น เหลือเพียงซากคอนกรีตที่ถูกปิดตายด้วยการระเบิดเชิงวิศวกรรมของกองทัพไทย เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกนำกลับมาใช้เป็นฐานที่มั่นได้อีกในอนาคต ชัยชนะครั้งนี้ส่งสัญญาณเตือนอย่างรุนแรงไปยังผู้รุกรานว่า อธิปไตยของไทยนั้นไม่อาจล่วงละเมิดได้ และทุกการกระทำที่ท้าทายจะได้รับการตอบโต้ด้วยเทคโนโลยี และกำลังพลที่เหนือกว่าอย่างสาสม ผลกระทบที่ตามมาได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของความสัมพันธ์ในภูมิภาค ประชาชนกัมพูชาเริ่มตื่นตัว และเรียกร้องความโปร่งใสจากผู้นำของตนมากขึ้น เมื่อความจริงที่ว่าเงินภาษีและทรัพยากรของชาติถูกนำไปซุกซ่อนเพื่อความมั่งคั่งส่วนตัวได้ กลายเป็นกระแสที่หยุดไม่อยู่ ในขณะที่ประเทศไทยได้รับการยกย่องจากนานาชาติในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเด็ดขาดแต่โปร่งใส การใช้ข้อมูลหลักฐานแทนการใช้เพียงกำลังทหารเพียงอย่างเดียวทำให้ไทยสามารถยืนหยัดบนความถูกต้องได้อย่างสง่างาม สถานการณ์ที่เคยตึงเครียดด้วยเสียงปืนใหญ่เริ่มคลี่คลายลง แต่เป็นการคลี่คลายที่ทิ้งรอยแผลลึกไว้ในระบอบการปกครองเดิมของกัมพูชา ท้ายที่สุดแล้ว ขุมทรัพย์พันล้านที่ถูกพบในห้องลับใต้ดิน ไม่ใช่รางวัลของสงคราม แต่เป็นเครื่องเตือนใจถึงราคาของความโลภที่ต้องจ่ายด้วยเสถียรภาพของชาติ ทหารพรานไทยที่ปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความกล้าหาญและความเป็นมืออาชีพ ที่สามารถปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติไว้ได้อย่างเต็มภาคภูมิ ความลับใต้ดินถูกเปิดเผย ความยุติธรรมเริ่มทำหน้าที่ของมัน และความมั่นคงบนแนวชายแดนไทย จะถูกจารึกไว้ด้วยชัยชนะที่เกิดจากความจริง และความกล้าหาญของกองทัพไทย ที่จะไม่มีวันเลือนหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ ชัยชนะครั้งนี้คือบรรทัดฐานใหม่ที่บอกให้โลกรับรู้ว่า ความจริงคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดในสงครามทุกยุคทุกสมัย